เจ็ดเซียนซามูไร ชิจิโรจิ เล่นงานยานแม่ของศัตรู ถ้าถ่วงเวลาได้สักหน่อย ก็คงช่วยยานฝ่ายเราหนีไปได้หลายลำ
ยอมแพ้เหรอครับ
ใช่แล้ว
ยานแม่พร้อมโจมตีเดินหน้าเต็มที่เปิดแผงป้องกันไปเลย
ตอนพิฆาต เสียงแห่งวารีได้เท่าไหร่
ยันเจ็ดแผ่น
จงขุดลงไปเจ็ดศอกในที่ที่แก้วผลึกชี้นำน้ำรอคอยอยู่
แล้วจะสร้างบ่อน้ำได้หรือเปล่าฮะ
อืมได้สิ
เอ้ยโชคดีจริงๆ
ตอนบ่อน้ำเก่าแห้งเหือดนึกว่าจะแย่ซะแล้วต้องเป็นที่ดาวารีจริงๆ
อ่ะอ่ะอ่ะ
ขอบคุณมากนะท่านธิดาวารี
ต้องขอบพระคุณจริงๆ
เออ มีอะไรเหรอโคมาจิ
ข้าหิวข้าวจังเลย
อ๋อ เออ ฮะ
อะไรกันอีกเนี่ยก็น่าจะรู้ว่านี่ยังไม่ถึงฤดูเก็บเกี่ยวนี่นะ
พวกมันไม่ได้มารีดไถเอาข้าวไปอย่างเดียวหรอกนะก็เคยได้ยินมาว่าที่หมู่บ้านของพวกมิโนคิชิน่ะถูกพวกมันกวาดเอาผู้หญิงกับเสบียงอาหารไปซะเรียบเลยอ่ะ
เฮ้ยเร็วเข้า รีบพาธิดาวารีกลับตำหนักเร็ว
เนี่ยอ๋อ
เร็วเข้า
ได้
ไปเร็ว
โอ้ย
ท่านเนบูเซริ
อนุโมเส
โอ้ย
ใกล้จะถึงฤดูเก็บเกี่ยวแล้ววันนี้ข้าตั้งใจจะออกไปดูรวงข้าวซะหน่อย
ถึงช่วงนี้แล้วเหรอ
เดี๋ยวก็โดนรีดไถไปหมดอีกแล้วนะ
เป็นแบบนี้ทุกปีพวกเราไม่ได้ทำไร่ทำนาเพื่อให้ท่านโนบุเซริมีข้าวกินซะหน่อยนี่ไม่มีทางออกเลยหรือไง ระยะนี้ขนาดข้าเอนกายหลับก็ยังได้ยินเสียงเครื่องยนต์ครืนครืนเล่นเอาตาค้างทุกคืนเลยล่ะ
เฮ้ยจะทำยังไงดีเนาะ
โนบุเซริ ตั้งกำจัดมันทิ้งไป
ข้าท่านโนบุเซริอย่างนั้นเหรอ
ถ้าไม่ให้มันมารังควานเราอีกแล้วก็มีแต่ทางนี้แหละ
พูดบ้าๆนะ พวกเราจะสู้กับท่านโนบุเซริได้ยังไงเล่า พวกมันยอมเปลี่ยนร่างกายตัวเองให้เป็นอาวุธเพื่อการสงครามนะหัดใช้หัวบ้างสิ
ถ้างั้นก็ต้องก้มหน้าก้มตารับกรรมไปแบบนี้ทุกปีหรือไงเล่า
ชาวนาอย่างพวกเราก็มีแต่ต้องทน ต้อนรับท่านโนบุสริไปมีหมู่บ้านที่แข็งข้อและโดนฆ่ายกหมู่บ้านมาแล้วนะเทียบกันแล้วเนี่ยพวกเราเอาชีวิตรอดมาได้กับบุญแล้ว
คุณบ้านะใครจะไปยอมเล่า พวกเราไปทำนาเพื่ออะไรเล่าฮะ
เฮ้ยพอเถอะนะนิกิจิข้าเข้าใจความรู้สึกของเจ้าแต่อดทนเอาไว้ก่อนเถอะนะ
ปล่อยนะไอ้เจ้านี่นี่
เฮ้ย
ปล่อยไปปล่อยสิ
ไม่เอานะ
อ๋ออ๋อ
โอ้ยโอ้ย
ต้องจัดการกับท่านโนบุเซริเสีย
โอ้ไม่ไหวแล้วท่านผู้เฒ่าคนรากหญ้าอย่างพวกเราจะทำอะไรได้เล่า
ไปจ้างซามูไรมาสิ
เอ๋
ท่านผู้เฒ่าว่ายังไงเนี่ย
ว่ายังไงนะเมื่อตะกี้เนี่ย
ข้าไม่เคยได้ยินว่าชาวนาจะจ้างซามูไรได้เลยนะท่านผู้เฒ่า
ข้าเคยเห็นกับตาคู่นี้เมื่อการต่อสู้ครั้งก่อนจบลงโนบุเซริออกอาละวาด ที่รอดจากเปลวเพลิงมาได้ก็มีแต่หมู่บ้านที่จ้างซามูไรเท่านั้นแหละคนที่รับมือเจ้าพวกนั้นได้ก็มีแต่ซามูไรเท่านั้น
นั่นแหละท่านผู้เฒ่าซามูไรนี่แหละ
แต่ซามูไรอ่ะเย่อหยิ่งจะตายนะ จะมีใครใจดีขนาดมาฟังคำขอจากชาวนาอย่างพวกเราบ้างล่ะคิดบ้างหรือเปล่าอ่ะ
ให้พวกเขากินข้าวเยอะๆ
อืม
ออกตามหาซามูไรผู้หิวโหยสิ ถ้าต้องออกตามหาซามูไรก็ต้องเข้าไปในเมืองนะสิ
ในเมืองอ่ะน่ากลัวจะตายไป
นั่นนะสิ
เออ
ไม่ดี
ข้าจะไปเอง
อืม เจ้าไปเถอะ
ท่านผู้เฒ่า
เอ๋
ข้าขอไปด้วยได้ไหมคะ ฮิราระรอเดี๋ยวก่อน ท่านยายคะ ข้ารู้นะคะว่าท่านซามูไรคนไหนจะช่วยเหลือเราได้นะคะ
ธิดาวารีซามูไรต่างกับสายน้ำนะ แล้วในเมืองก็ไม่ใช่ที่ที่เด็กสาวๆควรจะไปด้วย
คุณริคิจิอยู่ด้วยนะคะ ไม่ต้องเป็นห่วงหรอกค่ะ
ก็ถ้าหากว่าธิดาวารีพูดเช่นนั้น ตกลงแล้วนะฝากไว้ด้วยนะท่านมิโกะแห่งวารีเอ๋ย
ค่ะ
จงพาซามูไรกลับมาที่นี่ให้ได้ก่อนข้าวจะโน้มรวงเข้าใจนะ
ข้าจะคอยปกป้องพวกท่านทั้งสองให้จงได้นะ
ขอบคุณมากค่ะคุณริคิจิ
ถ้ามีแก้วผลึกของท่านพี่อยู่ด้วยต้องปลอดภัยแน่
น้องโคมาจิไม่เห็นจะต้องมาด้วยเลยนี่นา
ขยายโลกภายนอกนี่ ไม่ยอมให้ท่านพี่ไปเที่ยวสนุกคนเดียวหรอกนะ
คิดแบบนี้จริงๆด้วยสินะ
เฮ้ย
ไม่ได้กินแบบนี้มานานแล้ว
ข้าชักหิวแล้ว
อืม ไอ้เจ้ย ยะโอ้ยะโอ้
อะไร
อะไรมีอะไร
เฮ้ยไอ้เอามานี่ไอ้
ไม่รู้
อะ
จะรู้ได้ไง
ข้าว ข้าวมานี่
อุ้ยอ้าว
จะหนีไปไหน
รีบไปไหนอะ
เอาเอาอะไรเนี่ย
มานี่เอาเอาข้าวมาชน
ได้ไงเนี่ย เอา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อะไรกันเนี่ย อะไรกันเนี่ย
หัวขโมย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 ใครก็ได้ช่วยจับขโมยทีเจ้าค่ะ หัวขโมย หัวขโมย
หยุดนะจะขโมย
ท่านซามูไรเป็นพระคุณอย่างยิ่งเลย ขอบพระคุณจริงๆขอรับ
ไม่หรอกไม่ใช่เรื่องใหญ่อะ
ฮะ
หาข้าวนี่ได้ข้าวโอ้โห
เฮ้ย
ข้าว
พวกแก
ไอ้ดาไม่เกี่ยว
ข้าวไปนะ
โอ้ย
ชิวๆไป
ก็เราเห็นน่ะ
บ้าง
ทางนู้นไป
ถอยไปซะ
แน่
เอ้ย
โอ้ย
อ๋อกระสอบข้าว
ข้าว
ฮะ ข้าวของเรา ข้าวของเรา ท้องก็หิวข้าวก็หาย
น้องโคมาจิอย่าร้องไห้นะ
ก็แค่อยากร้องนี่นา
เออ ท่านซามูไร ไม่ต้องช่วยหรอกครับพวกเราทำกันเองได้
ไม่ต้องคิดมากหรอก การช่วยผู้คนที่เดือดร้อนถือเป็นหน้าที่ของนักรบนะ อันนี้
เออขอรับ
ขอบคุณมากนะเจ้าค่ะ
รบกวนท่านจริงๆเลยนะ
ขอเตือนสักอย่างนะ ที่นี่ไม่ใช่ที่ที่สมควรจะเอาเสบียงอาหารออกมาเดินเล่นหรอกนะ
ค่ะ
ระวังตัวด้วยลาก่อน
เดี๋ยวก่อนขอรับท่านซามูไร
มีอะไรเหรอ
เออคือคือว่า
ไม่ได้นะท่านผู้นี้นะ
ที่ดาวฮารีจะดีหรือครับ คนคนนั้นเป็นซามูไรแล้วก็ช่วยเราเอาไว้ด้วย
ท่านผู้นั้นน่ะปราศจากกลิ่นอายของสมรภูมิ
คุณลูกค้าครับ ไม่แวะพักสักหน่อยหรือครับเข้าห้องพักถูกๆนะครับ
จับเลยอะไรขึ้น
ท่านพี่
ใครก็ได้ช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยเด็กคนนี้ด้วยเถอะเจ้าค่ะ
นี่มีอะไรเหรอ
มีผู้ร้ายบุกเข้ามาในร้านค้าละแวกนี้นะครับพอเกิดไอ้อักกันขึ้นมันก็จับเด็กเป็นตัวประกันบอกว่าถ้าเข้ามาจะฆ่าทิ้งเสียนะขอรับ
ผู้ร้ายมีกี่คน
คนเดียวขอรับ
ท่านพี่ซามูไรท่านนั้นนะ
ดีละงั้นข้าจะ
จะรีบไปไหน ศึกครั้งนี้ข้าจะรับเองวางใจได้เลย
มาจากไหนเนี่ย
ศึกเหรอ ขออภัยนะ นี่ไม่ใช่การต่อสู้เป็นแค่โจรปล้นร้านเท่านั้น
เฮ้อ ถอยไปซะเจ้าหนุ่ม โอ้นี่เจ้า ถ้าจะให้ข้าช่วยเด็กออกมาร้านของเจ้าต้องกลายเป็นสองเสียงก็ได้ตกลงไหมล่ะ
ขอแค่ช่วยเด็กได้ก็พอแล้วขอรับ
ได้เลย โอ้ไอ้โจใจสามส่งเด็กมา
แกเป็นซามูไรอย่างนั้นเหรอ
ก็แง่ละ ว่าแต่แกน่ะต้องการอะไรกัน
ถ้าแกเป็นซามูไรก็น่าจะเข้าใจนะ ข้ากระหายการรบข้าไม่ได้กินอะไรมาสิบวันแล้วอยากให้มีคนสั่งการ <laughs> แต่ข้าไม่ได้อะไรสักอย่างเดียว
แกนี่นะ
อย่านะอย่าอย่าเข้ามางั้นตาย <laughs> ว่าไงล่ะเอาสิ ถ้าอยากช่วยเดี๋ยวก็ฆ่าข้าซะ
ไฟไฟ
อย่าเข้ามานะเฮ้ยเข้ามาเข้ามาเลย ถ้าไม่มีสงครามข้าจะเริ่มมันเองนี่เป็นสงครามระหว่างแกกับข้า
พูดบ้าอะไรของแกไม่รู้เรื่องนี่ไม่ใช่สงครามแกมันแค่โจรกระจอกเท่านั้น
พบแล้วศัตรูของข้า ลืมหน้านี้ไปแล้วหรือไง นามของข้าคือเทงกะไทเฮไซมอนโยชิชิกะ ต้องเล่ร่อนไปหลายแห่งเพื่อค้นหาศัตรูของบิดามารดา ได้พบกันที่นี่คงเป็นชะตากรรม หากกล้าพอก็จงจับดาบขึ้นมาต่อสู้กับข้าเดี๋ยวนี้
เออเดี๋ยวก่อนสิยุ่งอะไร
ร่างกายและกรอยักษ์นั่นไม่ผิดแน่ ศัตรูข้า ซึคุมาดะซากาจูโรเบะมิซารุ
เอ้ยอย่าอย่าอย่า
ขออภัย ที่ขัดจังหวะ
อย่าอย่านะอย่า อย่าเข้ามา
แป๊บเดียวนะนะ
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรแล้วนะ
โกทาโร่ ดีจริงๆโชคดีจังนะลูก
ท่านซามูไรขอบพระคุณอย่างยิ่งนะขอรับถ้าไม่รังเกียจกรุณารับของตอบแทนของข้าสักเล็กน้อย
ไม่ต้อง ไม่ต้องตอบแทนหรอก ข้าแค่ยุ่งไม่เข้าเรื่องนะ ขอตัวก่อน
เดี๋ยวก่อน
เอ๊ะ
มันเจ็บนะเฟยไอ้บ้าเอ่ยนามของเจ้ามาซะ
โอ้ยโอ้โห อะไรนั่นน่ะดิพูดได้แล้ว
เจ้าน่ะเป็นซามูไรจริงเหรอ
ว่าไงนะ
จับดาบได้ก็ละเมอซะแล้ว
เดี๋ยวก่อนสิเฟยเรายังคุยกันไม่จบนะเฮ้ยตัวร่างนะรีบเก็บหัวข้าขึ้นมาเร็วๆ
จิดาวารี
ข้าตัดสินใจละ ท่านผู้นั้นล่ะจะเป็นท่านซามูไรผู้กอบกู้หมู่บ้านของเราละ